หนีมาจากเมืองกรุงการเมืองการงงมันยุ่งเหยิงหนีมาอยู่บ้านทุ่งมาอยู่ท้ายคุงมาอยู่เพิงหนีมานอนเกาพุงมานอนดูรุ้งจนร่าเริงเจอคนใส่ผ้าถุงเลยอยากสิงสูงให้เธอ
ไก่ค่ะไก่ไหมคะ โหน่งช่วยขายไก่หน่อยสิ
ไก่ครับไก่เฮ้
อืม
พอแล้วมั้งได้เวลาเลิกงานแล้วนี่ไป เราเกะกัน วันนี้จะร้องเพลงกินตับสัก10
เออ
รอบ
เออดีเหมือนกันมันเหนื่อยเว้ย
ไป ขอที่ตรงนี้นะ
ไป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 
ผมพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยไปตำมั่ว
เดี๋ยวอะไรเนี่ยฮะ ทำงานยังไงเนี่ยอู้จะกลับบ้านอีกแล้ว
โอ้นายครับหมดเวลาแล้วครับผม
เวลาอะไรนี่มัน
หมด
ใช่เลิกงานแล้วนี่หว่า
เห็นไหม
อ่ะได้เดี๋ยวเจ้านายยังไม่กลับลูกน้องจะกลับได้ยังไง
ทีนี้ผมถามจริงเหอะ เกิดผิดสมัยไหมเนี่ยฮะ
ทำไม
ถามที่บ้านมีไร่มีที่เยอะไหมมีทาสที่บ้านไหม
ก็ไม่มีนะทำไมอ่ะ
ก็ผมทำงานตามเวลาก็ออกตามเวลาก็ว่าหรือจะให้อยู่เฝ้าทนายจนตลอดอย่างนี้เหรอ
อ่ะ
บ้าปะเนี่ย
ขึ้นเสียงเหรอฮะนายอย่าลืมนะว่าอนาคตของนายเนี่ยอยู่ในกำมือของฉัน
โอ้โหนี่ ผมก็ไม่แหมก็แค่พูดเฉยๆไม่ได้ว่าอะไร
อย่ากลับก็กลับไป อยู่ว่าก่อแต่เรื่องไปไหนก็ไปเลยไป
นี่เห็นผมเป็น ปลาหางนกยูงไล่อย่างปลาหางนกยูง
ฟาร์มาควิดครับสวัสดีครับ จะไปไหนล่ะครับ
ทำไม ฉันไปเดินบนหัวแกหรือไง ต้องสนใจว่าฉันจะไปไหนฮะ
ก็ถามดีๆฮะ
ถ้ายุ่งอะไรล่ะ
เออ ขอโทษค่ะ
ครับ
คุณเป็นนายสถานีใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
เออคือฉันอยากรู้นะคะว่ารถไฟขบวนสุดท้ายจะมาเมื่อไหร่
ขบวนสุดท้ายแล้วครับนี่เพิ่งออกไปนะครับ
ฮะ ออกไปแล้วเหรอคะ
ครับผม
โอ๊ย ต้องทำไงดีล่ะเนี่ย
อ้าว มีอะไรล่ะนางหนู
คือหนูหลงทางนะคะ แล้ว กระเป๋าตังค์ก็หายไปบนรถไฟแล้วด้วยอ่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีอะค่ะ สงสัยจะต้องหาที่พักสักคืนแล้วเนี่ย
อ้าว
อ๋อที่พักเหรอครับนี่ตรงท้ายตลาดนะครับมีโรงแรมอยู่ครับ
เฮ้ย
ไปที่นั่นได้เลย
นี่ไอ้ขุน
ครับ
ไอ้บ้า ไอ้นี่ไม่มีความคิดเป็นสาวเป็นแซ่จะไปนอนโรงแรมได้ยังไงแล้วเขาก็บอกอยู่ว่าตังค์ไม่มี
อ๋อ ถ้าไม่อยากเสียตังค์ก็ไปนอนวัดสิป้า
ถามจริง โง่หรือว่าแกโง่ฮะ เป็นผู้หญิงจะไปนอนวัดได้ยังไงพระพ่อเต็มวัดไปหมด ไอ้นี่ไม่มีสมองแถมยังไม่มีน้ำใจอีก
อ้าวป้านึกว่าจะให้นอนห้องผมมันไม่ได้นะป้านี่คนอื่นเข้าใจผิดกันหมดเลยนะเนี่ย
ก็แล้วแต่เองแล้วกัน หาทางช่วยเหลือเขาเองแล้วกัน
อ้าว
มีสมองหรือเปล่าหรือว่าหัวน่ะมีแค่ผมขึ้น
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่อยากรบกวนอ่ะ
นับว่าเป็นบุญนะที่ฉันเนี่ยไม่ยกนางมะตูมให้กับเอง ไม่งั้นแล้วก็ฉันคงเสียใจตาย สาธุคุณพระคุณเจ้าขอให้เองอยู่เป็นโสดจนตายไม่มีโอกาสขยายพันธุ์เร็วๆอย่างเอง ชายแรงน้ำใจ เฉาฉุย
เจ็บยันทวดเลยเนี่ย พูดอย่างเงี้ยไม่ช่วยไม่ได้แล้ว คุณครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ วันนี้คุณไปนอนห้องผมแล้วกันนะครับ
ขอบคุณจ้ะพี่
น้ำจะหายเย็นแล้วนะเนี่ย
มันแมวกับข้าวที่ไหนไม่นานเงี้ยเหรอ กินข้าวก่อนดีกว่า
คนอ้วนน่ะทำอะไรก็ช้า
กินข้าวก่อนเดี๋ยวกับข้าวกินตาม
ไม่ได้ข้าวนี่มันแป้ง
อะไรไอ้หลาม หันซ้ายหันขวาเฮ้ย
บ้าวะเนี่ย
นี่พี่เท่งก็หมาหอนตลอดทางเลยอ่ะ
หมาหอน นี่แสดงว่าหมาเห็นผีไม่ใช่
โอ้พูดทำไมหลามกลัวอยู่เนี่ย
ไอ้หมาหอนมันไม่เกี่ยวเห็นผีหรอกที่หมาหอนแล้วมันเห็นเองนั่นแหละ
ใช่
นี่พี่เท่ง พี่ว่าหลามทำไมอ่ะ หลามว่ากับข้าวไหมพี่เท่งนะ
กิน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 
โอ้มันก็ไม่น่าเสียงดังหรอกพี่เท่ง อ้าว พ่อ อ้าวนี่ สวดศพเสร็จแล้ว ไม่กลับกุฏิหลวงพ่อ
หลวงพ่อบอกว่ายังไม่ง่วงจะมาสนทนาธรรมกับทุกๆคน
สนทนาธรรมด้วยกลัวผีบอกว่าเหอะ
แหมเป็นพระเป็นจะกลัวผีก็ต้องมาบวชแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหม
กินอย่างนี้
พี่เนี่ยชอบกินตับหวานส่วนตัวนั้นชอบกินตำไทยตำมั่วตำซั่วหรือว่าตำอะไร
ตับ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 
นี่สวดศพเสร็จแล้วทำไมเองไม่กลับมาหาไอ้ทอง
ก็ว่าจะกลับบ้านแล้วนะครับแต่ว่า เอานี่นะครับมาให้กับพ่อมาหาก่อนเลยครับนี่
เฮ้ย เอาไปมันแตก
อ๋อก็นี่ไง ผมกับพ่อ กำลังเดินทางกลับบ้านครับ
แล้วยังไง
ผมก็เดินอยู่ดีๆฮะเสียงปั๊บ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 
อะไร
หันไปเห็นแมว9ตัว
โอ้โห
วิ่งกระโดดข้ามโลงศพครับ
แมวดำหรือแมวขาว
แมวดำแล้วแมวตัวที่7 มงชนลูกปังแตกเฮ้ยตกลงมาแตก ไม่น่าเชื่อนะแมวดำตัวที่7ตกลงมาตายเขาถึงได้เรียกกันว่าแมวตายโหงครับ
ระวัง
พี่โหน่งผีแน่เลยอะ
ระวังพ่อเองคนนะ
แล้วพ่อก็ฝากให้เอามาซ่อม
เฮ้ย ผีที่ไหนล่ะ แหม ก็มาเล่าให้ฟังว่าแมว 9 ตัวเห็นไหมโดนชนมันลุกตกมาเนี่ยผีบ้าเลยใช่ไหม
ใช่
ไอ้ทองบอกเอาลูกไปที่อื่นจะมาทำไมเนี่ย
หลามกลัวเลยเนี่ย
อันนี้กลัวผีกันเหรอ
กลัวดิ
อาจารย์ทองขอบอกเลยนะผีไม่มีจริงในโลกนี้
ทองรู้จังฮะรู้ได้ว่าผีไม่มี
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมเนี่ยน้องฟังนะ อาจารย์ฟังทองด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยพิสูจน์ได้ว่าผีมีอยู่จริงทองให้เงินเลยครับ 10,000 บาทเอาไปเลย
ไอ้ความจริงก็ไม่อยากจะไปลบหลู่วิญญาณเขาเลยนะ แต่ถ้าเองแบบไม่มั่นใจก็ เดี๋ยวอาจารย์จะพิสูจน์ให้เอง มือนึงนะ
ครับ
ต้มจืดเนี่ยอร่อยมากเลยป้า ป้านี่รู้ใจนะเนี่ยแหม ซื้อแต่ของที่พี่มาตูมชอบทั้งนั้นเลย
ไม่ได้รู้จงรู้ใจแล้วหรอก ซื้อไปเรื่อย
อ๋อเหรอ
ๆ
แล้วป้าซื้อจากไหนอะ
หน้าสถานีน่ะ พูดถึงสถานีนึกได้ ป้าเจอไอ้ขุนด้วยนะ
เหรอจ๊ะ
เห็นมันคุยอยู่กับผู้หญิงอ่ะ หญิงไหนไม่รู้ป้าไม่รู้จัก
เป็นคนมาถามทางหรือเปล่าคนที่สถานีอ่ะชอบมาถามทางพี่ขุนบ่อยๆ
ก็ข้าบอกว่าข้าไม่รู้จักไงเขาจะไปรู้เหรอเป็นใครไอ้ถามทางไม่ถามทางไม่รู้แต่ได้ยินบอกว่าจะไปที่ห้องกันว่างั้น
ไปที่ห้องเหรอป้าหูฝาดหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่ดิ เดี๋ยวนี้คนแก่มันพูดอะไรมันไม่มีความหมายแล้วไม่มีใครสนใจไม่มีใครจะฟังแล้วล่ะ
โอ๊ยป้า อย่าน้อยใจสิเดี๋ยวความนั้นขึ้นหรอกเอาเช็ดหน้าเช็ดตาหน่อย ป้า คิดมาก
ขอบใจมะนาวมีเองคนเดียวนั่นแหละที่เป็นหลานป้าเข้าใจป้า ไอ้ยานั้นอยู่ไหนที่ป้ากินวันก่อนนะลูกไอ้ที่ป้ากินแล้วก็หลับเป็นตายน่ะที่ข้างวัดมีงานแล้วป้าก็ไม่ตื่นนั่นน่ะ อยู่ไหนน่ะ
ตั้งอยู่หัวเตียงป้า หัวเตียงป้า
เหรอ สงสัยวันนี้ต้องกินยาสักหน่อย ยาอะไรดีจริงๆกินแล้วหลับเป็นตายปลุกก็ไม่ตื่น ใจนอนละป้าไปนอนละกินยานอนดีกว่าจะได้ไม่คิดมากจะได้ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้คนสาวๆเขารำคาญ
เฮ้ยพี่มะตูมไปไหนอะยังกินข้าวไม่เสร็จเลย ของแบบนี้มันต้องพิสูจน์ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกไปได้ยังไงมันดึกดื่นค่ำมืดแล้วเดี๋ยวป้าก็ว่าหรอก ไม่ได้ยินเหรอว่าป้าเนี่ยเดี๋ยวเขาก็กินยานอนหลับแล้วปลุกไม่ตื่นไง ของอย่างนี้นะต้องจับให้ได้คาหนังคาเขาเข้าใจเปล่า โอ้ย ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะไม่น่าเชื่อว่าพี่ขุนเขาจะเจ้าชู้ได้ขนาดนี้ใช่ไหม คือไม่น่าเชื่อว่าพี่มะตูมอ่ะจะหึงได้น่ากลัวขนาดนี้ ปกติเห็นออกจะเรียบร้อยอ่อนหวาน นี่ ผู้หญิงอะนะเวลาเรียบร้อยเนี่ยเขาก็เรียบร้อยอยู่หรอกแต่ว่าเวลาโกรธเนี่ยน่ากลัวทุกคนมะนาวอะไม่มีความรักไม่รู้หรอก ใครว่ามะนาวไม่เคยมีมะนาวก็เคยมีนะ เอ๊ะ หรือว่า มะนาวยังคิดอยู่ เปล่า มะนาวไม่ได้คิดอะไรแล้ว พี่มะตูมจะไปก็ไปเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปไปเดี๋ยวมะนาวดูแลเราทางนี้เองเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
นี่เราจะมาเล่นหมากรุกกันเหรอครับอาจารย์
ตลกแล้วไอ้ทองตลกแล้วนี่
อะไรวะ
นี่เรียกหมากฮอต
ผีถ้วยแก้ว
จะได้พิสูจน์กันไงว่าผีมีจริงหรือเปล่า
นี่ไง
โอ้หลาม
เขาบอกผีไม่มีในโลกเชื่อเหอะ
อย่างนี้ดีกว่า ถ้าเกิดว่าผีมีจริงทองให้เงินเลยครับ 10,000 บาทแต่ถ้าไม่มีนะ พี่โหน่งอาจารย์เท่งต้องจ่ายนะ
พิสูจน์กันเลย อย่าตลกกันเลยเฮ้ย ค่ำคืนแล้ว ไม่เอา
เท่ง มันตลกแล้วล่ะ
ตลกอะไรอ่ะ
ผีไม่มาแล้วมันจุดข้างนี้ไม่จุดข้างนี้
เดี๋ยวมันก็ลามมาถึงนี่ก็ปักนี่เอา
แล้วเขาจะทำตรงนี้ไว้ครับอันนี้
ทำที่จับมันนุ่มมือเนี่ยมันแข็ง
เหรอ
โอ้เจ็บมือแล้ว
โอ้ว่าเขาจะบัดจุดนั้นเลยล่ะ
มีธนบัตรอ่ะ
ไม่มีพูดประชด แหมไอ้บิ๊กก้า
เขาห้ามมาปากเป่า
เรียกก่อนเรียกก่อนเรียกให้เขาถ้วยก่อน
จะไปเลี้ยงตรงตังปังนี่ละตุกตุ๊กตาที่เกิดผมที่จะหาลาเป่าหมที่ใจจะเรียกตุกจะจับ
ผมเป็นผีผมก็ไม่มา
วันนี้ไม่ได้
ทำไม
เวลาก้มไปเนี่ยอันตราย
อะไร
นี้ ขอเชิญ ดวงวิญญาณ เข้ามาสิงสถิตอยู่ในแก้วนี้
เอานิ้วจับนิ้ว
จับ ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้ตามข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายขอน้อมถวายซึ่งภัตตาหาร ไปเรียนกันเหมือนทำบุญเคยตัวเนี่ย
จะทำสังฆทานหรือไงเราเท่
เอา ในเมื่อวิญญาณมาแล้ว
ในเมื่อวิญญาณมาแล้ว
ขอให้มันอยู่ที่บ้าน
ขอให้มาอยู่ที่บ้าน
เอามันอยู่ในถ้วยเหรอ
อยู่นี่ที่บ้านเอ้ยไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันขยับแล้วอ่ะพี่โหน่ง
นี่ไง
เฮ้ย
มาที่พักแล้ว
ที่พัก
ถามชื่อดิชื่ออะไร
ชื่อเท่งชื่อเท่ง
ชื่ออะไรครับ
เท่งครับ
ไม่ใช่ถาม
ใคร
ถามผีเนี่ย
โอ้เหรอ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับเฮ้ยสอเสือ
เฮ้ย
เฮ้ยไปหาอากาศ
สอหาอากาศซึ่งอะไรชื่ออะไรวะ
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
ที่ไหนตอนเด็กกอไก่
ไอ้
สัก
สัก ชื่อคนตายที่งานศพวันนี้
อย่าดิ ใจเย็น จะดังไหมเนี่ย
คนตายที่งานศพวันนี้ ผีออกไปหมดแล้ว
ทุกคนสักสะกดอย่างนี้เหรอ
มันแล้วแต่บางคนชื่อต้นสักไง
อ๋อเหรอ
เฮ้ยสัก ศพที่
มันตาย
เฮ้ยกลัวพี่หนูออกได้ไหมอ่ะ
อย่านิ้วออกอย่านิ้วออก สี่คนเนี่ย ใครมีกลิ่นตัว
มีกลิ่นตัวแรง
มีกลิ่นตัวแรง ตาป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 า สระโอ
โอ้โถง
โอ้โถงแน่เลยสระโอ
โอ้ยังจะเดินให้อายอีกนะพี่ศักดิ์
โอ้หีใส่ผ้าโล
โหน่งแล้วล่ะ
โลงแล้วล่ะ
รู้เลยโหน่ง
โอ้ไอ้หลามแกก็เปรี้ยวอยู่ซะเมื่อไหร่ล่ะ
เลิกเปรี้ยวแล้วนะ
เอาไปได้แล้ว เอ้ยพอแล้วนะคุณศักดิ์เวียนหัวเนี่ย
คุณสมศักดิ์ต้องการอะไรครับ ต้องการ คอระฆัง
ต้องการระฆังเปล่า
โอ้บริจาคให้วัด ไม่เอก
ไม่เอก มีจะสะกดมีได้ไงอ่ะคอระฆังไม่ใช่มอมา กลัว สระ
เฮ้ยข้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หลาม ไอ้หลามผีเข้าตั้งสติไว้ก่อน
ทำไมอ่ะ
เอาแต่ของที่จำเป็นไปเท่านั้นนะ น้ำอยู่ไหนน้ำเร็วๆมาดับไฟ ไฟไหม้เฮ้ยเร็ว
นี่ทนไม่ไหวแล้ว
ประตูเดี๋ยวอย่าผีเข้าใช่ไหม ออกไหม
นี่ชุดชั้นในของใคร
ก็ของน้ำหวานเองจ้ะ
งั้นแปลว่า ตอนนี้เธอ ก็
ก็ไม่ได้ใส่อยู่อะจ้ะ
ระเบิดเถิดเทิง